วันนี้เวลา 14:13 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอูก ซอพวน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเมาจันทรภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 15:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขตบางนา ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2565 ของคณะกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีระเบียบวาระได้แก่ การรายงานจำนวนสมาชิกและความช่วยเหลือ การตรวจเยี่ยมสมาชิก และการดำเนินงานของชมรมสายใจไทย การช่วยเหลือด้านการแพทย์และการตรวจสุขภาพสมาชิกผู้สูงอายุ การดำเนินงานโครงการจัดสรรที่ดินนิคมเกษตรสวรรคโลก และการรายงานผลการดำเนินงานโครงการรากฟันเทียมเพื่อสมาชิกสายใจไทย มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 261 คน ทุกคนสามารถรับประทานอาหารได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและการดำเนินงานตรวจสอบภายในเป็นต้น มูลนิธิสายใจไทยตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2518 เพื่อช่วยเหลือผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติ โดยมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ส่วนผู้บาดเจ็บทุพพลภาพจะได้รับเป็นรายเดือนตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังดูแลสมาชิกให้มีอาชีพช่วยเหลือตนเองได้